ก่อนหน้านี้ถ้าเราได้มีการติดตามเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทีนี้มันมีเขื่อนรัชประภาถือว่าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เลยทีเดียวหลายคนก็อาจกังวลด้วยนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาก็ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าตรวจสอบโครงสร้างของเขื่อนและก็โรงไฟฟ้าแล้วว่ายังคงมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและก็ที่สำคัญนะครับหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะครับได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะไขข้อกังวลของพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
ค่ะ หลายคนคงกังวลค่ะ
จากกรณีที่มีการรายงานเกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งในพื้นที่ของตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งอยู่ใกล้กับเขื่อนรัชประภาโดยได้มีการสั่นสะเทือนตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 รวม 11 ครั้งด้วยกันขนาดแผ่นดินไหวก็จะอยู่ที่ 1.9 ถึง 3.2 ริกเตอร์และก็อยู่ในระดับแรงสั่นสะเทือนที่มีความรู้สึกเบาๆเท่านั้นซึ่งจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนะครับอยู่นอกตัวเขื่อนรัชประภาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ราว 10 กิโลเมตรครับ
ในเรื่องนี้นายสุบินเนตรสว่างผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาเปิดเผยนะคะว่าแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนรวมทั้งโรงไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะหลังจากการที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะทางเจ้าหน้าที่ของเขื่อนได้ดำเนินการในการตรวจสอบสภาพโครงสร้างเขื่อนพบว่ามีความมั่นคงแข็งแรงเป็นปกติค่ะและก็ขอให้ประชาชนได้มั่นใจในความปลอดภัยของเขื่อนและความมั่นคงของระบบไฟฟ้ารวมถึงจะติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภานะครับเมื่อวานนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ทยอยนะครับในการเดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องโดยภาพรวมนะครับสถานการณ์ก็ยังเป็นไปตามปกติไม่พบผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่แต่อย่างใดครับ
ในช่วง 2-3 วันนี้ที่เกิดขึ้นถี่ๆเนี่ยนะครับก็เรามีการเข้าไปตรวจตาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อโครงสร้างของเขื่อนหรือความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อนเลยครับ ในกรณีที่เกิดภาวะวิกฤตขึ้นยกตัวอย่างเช่นแผ่นดินไหวต่างๆนะครับเราก็จะมีการระดมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเราก็จะใช้การตรวจด้วยสายตานะครับก็จะพากันเดินทั้ง ตัวด้านเหนือน้ำทั้งด้านท้ายน้ำของตัวเขื่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่า ตัวเขื่อนมีการแตกร้าวมีการทรุดตัวหรือมีรูมีโพรงหรือแม้กระทั่งเราดูละเอียดถึงขนาด ตัวต้องคอยดูว่าหินที่เราวางไว้เนี่ยมันมีการเคลื่อนตัว หรือเปล่านะครับซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดที่ได้เล่าไปเนี่ยก็คือไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลย ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงสรุปได้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอาทิตย์ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อตัวเขื่อนครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มั่นใจครับว่าเขื่อนยังมั่นคงแข็งแรงยังสามารถที่จะ กักเก็บน้ำให้พี่น้องประชาชนได้ยังสามารถที่จะระบายน้ำให้พี่น้อง เพื่อดื่มกินอุปโภคและก็ใช้เพื่อการเกษตรต่างๆได้ตามปกติและผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติครับผม